กราบเรียนถามหลวงพ่อว่าอย่างผู้ที่ไปร่วมปลดปล่อยดวงวิญญาณนะเจ้าค่ะ แล้วหลวงพ่อบอกว่าคนที่ไปร่วมในกิจกรรมนี้คือจะได้บุญเยอะมาก ลูกก็เลยมีคำถามว่า แล้วตอนที่เราปลดปล่อยเขาอ่ะเขาจะจำพวกเราได้ทุกคนไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ทำได้เนี่ยเขามีรหัสอยู่ไง มันจะมีเหมือนสัญลักษณ์โลโก้ติดตัวพวกเราไปไง
เวลาเราเข้าไปที่ไปช่วยเหลือเขาใช่ไหมคะ
โอ้โห เพอพูดอย่างนี้เขาก็จะรู้เรื่องแล้ว เทวดาพวกนี้หูก็ยาว เข้าใจป่ะขนาดเราพูดกันนะเขายังบอกเลยไอ้เทธิบันบอกว่าได้ข่าวว่าท่านจะมากันไม่ใช่หรือเอาท่าน เราพูดเล่นนะแต่เข้าจริง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปปั๊บใช่ไหม มันไม่ใช่เห็นนิดๆหน่อยๆนะเขาโอ้โห แล้วพวกเรามันก็จะมีสัญลักษณ์ไงสมมติมีโลโก้ ถ้าเป็นพุทธสถานคลายทุกข์เขาก็จะมีโลโก้ ติดตัวพวกเราไปแสงออกมาเงี้ย แสงพวกนี้นะเป็นแสงติดตัวคนที่มาที่นี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กำลังทรมานอยู่ พวกเราไปส่งบุญให้เขาอธิษฐานให้เขา มอบของที่แบบว่าเป็นประโยชน์แล้วทำพิธีให้เขาตั้งจิตอธิษฐานให้เขา จากที่กำลังร้อนอยู่เนี่ยหายร้อน ถูกกักขังไว้ถูกมัดไว้เนี่ยทรมานอยู่ ปลดเปลื้องพันธนาการหมด ไม่มีอะไรติดตัวเลยทีนี้ เขาเป็นอิสระ แล้วยังมีอาหารการกินมีเสื้อผ้าใส่จิตใจเบิกบานมีบุญที่เราให้เขาอีกบุญพวกนี้เนี่ยนะเขาก็โอ้โห กลับไปเอาสมบัติของเขา เขาก็ไม่ใช่คนยากจนไปตลอดกาลนะ เขาเป็นคนที่ถูกกักขังไว้ด้วยวิบากกรรม แต่เมื่อเขาเนี่ยนะ ถูกปลดเปลื้องภาระปั๊บเขาก็กลับไปบ้านเขาเขาก็ไปเอาทรัพย์สมบัติของคนเดียว บางคนก็ขึ้นไปบนสวรรค์ ขึ้นไปพูดง่ายไปคิดบัญชีโอ้นี่ฝากเงินไว้เยอะนี่ มาช่วยเหลือมนุษย์ไว้ตั้งแต่กี่ร้อยกี่พันปีแล้ว เสียสละอะไรมากมายแล้วขอเชิญท่านมาอยู่เป็นเทวดาชั้นนู้นชั้นนี้ แล้วถ้าเธอ ได้การปลดปล่อยจากคนที่เขาช่วยเธอเธอจะจำเขาได้ป่ะ
อ๋อเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แต่ ทุกคนคือไปกันเยอะนี่ค่ะหลวงพ่อหมายถึงว่าไปกัน
เธอเข้าใจไหมจะไปกี่ล้านคนก็ไม่เกี่ยวมันก็มีสัญลักษณ์อยู่ไง มันเหมือนเขาสแตมป์ ทุกคนไว้บนเป็นแสงออร่าออกมาแสงสีเนี่ยเป็นแสงที่คนที่ไปร่วมงาน ไม่งั้นเทวดาเขาจะรู้จักกันได้ไงมันเยอะแยะ
แล้วแต่ละที่เนี่ยค่ะหลวงพ่อคืออย่างที่ว่าเราทริปนี้เราไปจุดนี้ แล้วบารมีมันเพิ่มแบบไหนคะ
เพิ่มมากเลยเข้าใจไหมมันก็อันที่หนึ่งมันก็ปลดเปลื้องทุกข์เราไปก่อนที่เราไปติดค้างอะไรไว้ เราควรจะต้องติดปัญหาเรื่องบางอย่างเนี่ยอีกตั้ง10 ปีอีกตั้ง100 ปีพันปีหมื่นปีเราไปปลดเปลื้องเขา ไอ้100 ปีพันปีหมื่นปีของเราเนี่ยถูกปลดไปด้วย ปลดเขาก็ปลดเรา ไม่ใช่ว่าเราไปปลดเขาแล้วเราอ่ะ มันเป็นอัตโนมัติคือเราเสียสละไป ด้วยความเมตตาด้วยความจริงใจ เพราะนั้นเราก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าไม่มีกรรมเราก็มีกรรมอยู่ไง <coughs> เราไปทำ เพื่อให้ผลกรรมนั้นน่ะมาปลดเปลื้อง พันธนาการของเราออกไป เราก็จึงเจอแต่ความสำเร็จความสะดวกสบายควรจะมีอุปสรรคควรจะมีปัญหาควรจะมีแต่คนที่มากีดกันมันก็จะหายไปโดยเราไม่รู้ เราก็จะเดินได้แบบเอ้ยทำไมมัน คนอื่นเขามีปัญหาทำไมเราเดินไปได้วะ อันนี้ก็เป็นเรื่องอัตโนมัติ แล้วก็ มันก็จะทำให้เขาเนี่ย เธอเนี่ยนะ เธอจะจำได้ไหมถ้าเผื่อว่าเธอเข้าไปในป่า แล้วเธอไม่มีข้าวจะกินเธอจะตายอยู่แล้ว แล้วมีคนเนี่ยนะ ไปหุงข้าวมาให้เธอกินน่ะ แล้วก็เอาเสื้อผ้าให้เธอใส่ แล้วก็บอกทางเธอ แล้วก็ให้เงินให้ทองเธอ แล้วเธอจะไม่ไปตามหาเขาเหรอวะ
ไม่ลืมบุญคุณ
ฮะ
ก็ไม่ลืมบุญคุณ
เป็นเธอก่อนเนี่ยเธอจะไม่ตามหาเขาเหรอ
ใช่ลูกถึงบอกว่าก็ไม่ลืมบุญคุณ
ไม่ใช่ไม่ลืมบุญคุณจะต้องไปทดแทนบุญคุณก่อนเลยคือพูดง่ายเขาต้องบอกว่าเขาไม่เป็นหนี้เขาต้องขอไปชดใช้คนนี้ก่อน
ใช่
ถ้าเธอเนี่ยกลับไป ที่บ้านแล้วปรากฏว่าเธอเป็นเศรษฐีหมื่นล้านเธอเห็นเขาเนี่ย
ค่ะ
ยังอัตคัดฝืดเคืองอยู่เธอบอกว่าเบอร์ข้างจ่ายให้มันไป10 ล้าน เขาก็สบายใจที่เขาได้ช่วยคนดีที่เคยช่วยเขา มันจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากขอบอกเรื่องดวงวิญญาณที่ถูกกักขังไว้นะโอ้โห ฉันขังพวกเธอก็ได้วะ สักอาทิตย์หนึ่งอะ เธอว่าไง แค่ฟังก็จะตายอยู่แล้วใช่ไหม อยู่ อาทิตย์หนึ่ง รอแล้วรออีก เข้าใจไหม แล้วก็ไม่ได้อยู่แบบมีความสุขนี่ ทุกทรมานตายเพราะว่าการรอคอยเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมาก
ก็อย่างนี้ถ้าเราสะสมบารมีตั้งแต่เนี้ยคือหมายถึงว่าไม่ว่าจะการไปปลดปล่อยดวงจิตดวงวิญญาณหรือว่าการที่เราปฏิบัติเองสร้างเองเนี่ยมันก็จะทบทวีคูณไปเรื่อยๆจนทุกภพทุกชาติใช่ไหมหลวงพ่อ
เข้าใจไหมมันทำให้ระยะทางที่เธอจะต้องเดินไป10,000 กิโลมันก็อาจจะเหลือแค่ 5,000 กิโล
ตัดภพตัดชาติ
มันจะเป็นอัตราเร่งให้เราเนี่ยพึบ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 เขาจะมาส่งเสริมเธอในยามที่เธอกำลังเจอปัญหาจะมีใครก็ไม่รู้โผล่หน้ามาบอกขึ้นรถเลย
แต่ต้องทำด้วยความเต็มใจ
เราก็เต็มใจอยู่แล้วไงเราถึงไปไง เข้าใจป่ะไม่เต็มใจเลยไปทำไมเข้าใจป่ะ
หลวงพ่อคะที่ดอนสวรรค์ลูกก็ไปเจอเจ้ากรรมนายเวรที่ว่าเป็น รูปปั้นทางท้ายสุดน่ะต้องไปขอขมาต่อหน้าองค์ให้น้องแต่พาไปที่จะหลุด
ก็ใครมีปัญหาก็ไปขอขมากรรมกันไปแต่ว่าเราไปแสดงเจตนารมณ์ด้วยเป็นคือเราไปร่วมงานกับเขานะไปร่วมงานกับคนดีนะ เธอฟังให้ดีนะถึงเธอจะไม่ได้ทำอะไรนะแต่เธอไปร่วมงานกับคนดีนะเธอก็เท่ากับว่าส่งเสริมบูชาแล้วก็สนับสนุนคนดีที่ทำความดีเธอก็จะมีบุญ ถึงเธอจะไม่ได้ลงเงินนะไม่ได้ลงแรงนะแต่ว่าไปยินดีนะเธอเขาเรียกว่าบูชาสิ่งที่ควรบูชา ในทางกลับกัน เธอไปเชียร์คนเลวไปศรัทธาคนชั่วคนที่มันแบบว่าบิดเบือนคนที่มันเป็นคนหลอกลวงคนที่มันแบบว่า ต้มตุ๋นคนที่มันฉวยโอกาสนี่นะเธอไปรวมตัวกันไปเชียร์มันนะเธอบาป บอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอย่าไปยุ่ง ไม่เกี่ยวข้องออกมาไปรวมตัวกันก็คือไปเห็นดีเห็นงามกับเขา ห้ามไปพระพุทธเจ้าบอกว่า บูชาบุคคลที่ควรบูชา อย่าไปบูชาบุคคลที่ไม่ควรบูชาจะเป็นกรรมติดตัว เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่กำลังแบบว่าเห่ออย่างนู้นอย่างนี้โดยไม่ดูตาม้าตาแมวไม่ได้ดูอะไรเนี่ยนะแล้วก็แบบว่าตามกระแสนะพวกเนี้ยตกนรกเกือบหมดเลยไปส่งเสริมคนที่ไม่ควรส่งเสริมเฮ้ยไปสุ่มสี่สุ่มห้าเขาชวนไปไหนไปด้วยแล้วมันไปหลอกคนนะเธอก็ตาย
ให้ชอบไปไหน
ไม่เข้าใจแบบบางทีแบบว่า เราไม่รู้ไงไม่รู้เราก็ไป การไปก็คือการไปยอมรับเขาไง ไม่ได้เลยถ้าคนแบบโอ้ไม่เอาด้วยกว่าไม่พูดก็ได้ไม่อะไรก็ได้แต่ไม่ร่วมด้วย ไม่ใช่ไปนั่งฟังแล้วก็แบบว่าเออเออเอออ๋อไม่ได้เลยเพราะว่าพระเจ้าไม่ให้ไปสุงสิงกับคนพาลมันจะใช้วิธีการทุกอย่าง และสมัยเนี้ย เขาก็เอาธรรมะมาหากิน เขาจะเอาอะไรมาหากินน่ะพูดอย่างอื่นมันก็ไม่ค่อยฟังกันเอาธรรมะพระเจ้านี่แหละ เอามาโปะหน้าไว้หน่อยหนึ่งฉันพูดธรรมนะ พูดธรรมแล้วไงก็ขอเงินด้วย พูดธรรมนะ ให้คนเนี่ย จิตใจเล่าร้อน อิจฉาริษยาโกรธแค้นอาฆาต แล้วก็ พยาบาท ทำร้าย ธรรมะเขามีแต่ร่มเย็นน่ะ มันมีแต่ว่าเมตตามันมีแต่ว่า มันมีแต่เห็นใจ ไม่ใช่ จะถล่มกันอย่างเดียวเนี่ยมันตายเลยมันไม่ใช่ธรรมะเนี่ยแล้วมันปลูกฝังให้คนเนี่ยแต่ มีอารมณ์แห่งความเครียดแค้นหือ และพวกเนี้ยไอคนที่ไปส่งเสริมสนับสนุนนะ รับรองได้เลยธรรมะไม่มีวันขึ้น
ทุกวันนี้
ธรรมะไม่มีวันขึ้นเพราะว่า มันเป็นอกุศลจิตไง มันไม่ได้ธรรมะแห่งการ ปล่อยวางธรรมะแห่งความเมตตาธรรมะแห่งความร่มเย็นธรรมะแห่งความสุภาพธรรมะแห่งความอ่อนน้อม ธรรมะแห่งความ มีสัมมาคารวะมันเป็นธรรมะที่แบบ เหมือนโจรอ่ะเหมือนมารอ่ะ แล้วก็เอาแบบว่าเป็นธรรมะธรรมะ พระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ แสดงธรรมะด้วยอาการที่มันเกรี้ยวกราดหรือว่าอารมณ์ที่มันฉุนเฉียวหรืออะไรที่มันแบบดูแล้วแบบว่า คุณยังรักษาอารมณ์ไม่ได้ แล้วคุณจะให้คนอื่นเขามาเชื่อธรรมะว่ามันดีได้ยังไง คุณต้องรักษาอารมณ์ให้ได้ก่อนเข้าใจป่ะ คุณต้องเป็นคนที่แบบว่า ไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปทำร้ายใครไม่ทำตัวให้เด่นให้ดังเพราะการที่ ไปว่าเขาไปชี้โทษเขา แล้วก็ไปตำหนิตีเตียนเขา อย่างเงี้ยคุณน่ะดังเพราะว่าคุณไปทุบตีคนอื่นเขา และที่สุด พวกนี้มันเป็นไบโพล่านะ ไบโพล่าคือมันเป็นอารมณ์สุดโต่งอะ เวลาที่มันปี๊ดมันก็จะ ทำลายทุกอย่าง เวลาที่มันกลัวขึ้นมานะมันก็จะไปกราบทุกอย่างเลย มันจะขึ้น ตายเป็นได้ เวลาที่มันอยู่คนเดียวนะมันจะกลัวสั่นนะมันจะกลัวว่าเวรกรรมจะตามมันแล้วมันจะต้องไปทำพิธีขอขมากรรมขอตามกราบตามไหว้กรรมตามที่จะแบบว่าเมตตายกโทษอโหสิกรรม พวกนี้มันเป็นไบโพล่าไง มันเกิดจาก มารเข้าควบคุมจิต
แล้วถ้าเกิดอย่างเราปล่อยวางได้ประมาณหนึ่งอย่างอุเบกขาและขันติเนี่ยค่ะหลวงพ่อ ก็คือสามารถเราปฏิบัติในปัจจุบันของเราเนี่ยคือการใช้ชีวิตทางโลกเนี่ยควบคู่กันได้ใช่ไหมคะ
มันต้องควบคู่กันอยู่แล้ว คือเข้าใจไหมว่าเธอจะได้เงินมาแต่เธอต้องตกนรกเธอจะไปทำไม เธอต้องได้เงินด้วยแล้วก็ได้บุญด้วย เพราะฉะนั้นการที่ได้บุญด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยก็ทำให้ดีที่สุด ทำด้วยความเอาใจใส่ขยันหมั่นเพียรดูแลรักษาแล้วก็ทำด้วยความยุติธรรมถูกต้องเมตตา เข้าใจป่ะทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อันเนี้ย มันก็เป็นธรรมะอยู่แล้วไงมันไม่ต้องแยกกันไม่จะทำธุรกิจ ทำไมต้องโกหก ทำธุรกิจทำไมต้องโกงเขา ทำธุรกิจทำไมต้องแบบว่าทำร้ายคนอื่น ทำธุรกิจทำไมไม่แบ่งปัน ไม่ซื่อสัตย์ ทำธุรกิจก็ซื่อสัตย์ได้นี่ อย่าไปหวังผลประโยชน์มากได้เงินมาต้องตกนรกอย่าเอา ได้เงินมาต้องมีแต่คนสรรเสริญโอเค ขายของด้วยมีบุญคุณด้วย ไม่ใช่ว่า
บอกนี้
อะไรนะ